บาซ่ามาใหม่ใช่ไหม เอารีวิวแล้วก็อัพไปทีละตัวอย่างเงี้ยเหรอ goalkeeper นะครับ อัพอย่างนี้แหละ สี่แปดแปดแปด นะครับ ได้เก้าแปดนะ สเตเกนนะครับ หนึบยุแต่ชอบปัดไปให้เขายิงนะฮะ ตัวที่สอง ฟรองเคซีเย่ สิบแปด สี่แปดสี่ ได้เก้าหก ถามว่าเก่งไหม ร่างเขียวเก่งกว่าครับ <coughs> แฟรงกี้เดลอง ทุย แฟรงกี้เดยอง ร่างย้อมแมวนะครับ เหมือนกับร่าง volume สอง ถ้าจำไม่ผิด สอง หรือหนึ่ง หรือสาม จำไม่ได้แล้ว นะครับ ก็เก่งตามสไตล์เดยองฮะ เหมือนเดิม อัพอย่างนี้นะ อัพตามนี้เลย ตัวที่สี่ อุสมานเดมเบเล่ นะครับ ถามว่าเก่งไหมเก่งครับ แต่ร่างเขียวเก่งกว่า <coughs> ฟรานตอเลส ก็ roaming flank นะฮะ สไตล์นี้ก็ถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าใครชอบตัดปั่นก็คือตัวนี้ก็จัดว่าแจ๋วเลยฮะ ใช้ได้ครับ เก่ง แล้วก็ใครวะเนี่ย อีริกกาเซีย อดีตเด็กเก่าแมนซี เอาอยู่นะ ค่าพลังเกมรับอะทำเป็นเล่นไป บิวอัพนะฮะตัวนี้ ผมติดกับมันอย่างเดียว น่าจะติดเรื่องความสูงอะ ร้อยแปดสิบสอง แต่ก็ได้อยู่ ร้อยแปดสิบสอง มีถือว่าความเร็วก็ เจ็ดสิบสาม ก็ กลางๆครับ speed ต้นก็ใช้ได้อยู่นะฮะ โอเคอยู่ jumping อะไรอย่างงี้ กระโดดดีอยู่ heading มี skill โหม่งไหม ไม่มี ไม่มี skill โหม่ง จบละ นี่ตัวนี้ตัวทีเด็ด เก้าเก้าว่ะ เร็วยังกับจรวดนะฮะ มีทุกอย่าง เอ้ย มี มี มีแต่ความเร็วที่เหลือดูเอา <laughs> เร็วชิบหายนะ เร็วเก้าเก้านะครับ เอาไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าเป็นนักวิ่งหรือนักบอลนะฮะ และตัวสุดท้ายเนี่ย อาจจะเป็นไฮไลท์ของแพ็คเลยก็ได้มั้ง กาบี้ร่างเนี้ย อ่า คือ มันถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับร่าง ร่างเก่าอะ ร่างสมมุติเทียบกับร่าง ร่าง epic อะ ก็คือมันก็จะดูดีกว่านะ อาจจะดูดีกว่าในหลายๆค่าพลัง แต่ว่ากาบี้ร่างเก่าอะ มัน มันเล่นปีกต่ำได้ มันเล่น แอล เอ็ม ได้ มันเป็นตำแหน่ง มันคนละตำแหน่งกันนะครับ เนี่ย <coughs> มานี้